สวัสดีครับวันนี้วันที่ 11 กรกฎาคม68อะไรนะ เขาหลักกันอันนี้คือทีมงานของเรานะ
วันนี้รถชนแล้วฉันก็อยู่กัน นะอย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกัน
มาถึงที่วิภาวดีนะครับ
ไม่ใช่เทียพูดผิด
อันนี้โอ้โห ข้างหน้าเราครับนั่นคือ ไม่ใช่หมอกแล้วแหละน่าจะเป็นฝน
มา
นั่นน่ะน่าจะเป็นโอ้ยฝนแล้วแหละทยานี่เราขับเลยวิภามานิดนึง เขาเรียกอะไรไม่รู้ตอนนี้ฝนเริ่ม ตกแล้ว อะไรจะถึงเนี่ย
ก็จะแฉแย่ก่อน
นี่คือแยกไปน้ำตกวิภาวดีนะครับที่เราเคยมานะ
มันบอกว่าพาวิดีแกะ
พาวิดีแกะ น้ำตกวิภาวิภาวดีวิภาวดีแกะ
พาวิดีแกะ
รถไฟมันเป็นไม่ใช่มาตลอดนะตรงนี้มันมาชั่วคราว โอ้ตรงนี้
มีฝรั่งด้วยนะฝรั่งขับเบนซ์
ตรงนี้มีฝรั่งขับเบนซ์ด้วยฮะ
นู่น
ใช่ไม่ใช่จริงๆด้วย
ฝรั่งผมทองของบริน
นี่เรากำลังจะทะลุทางที่อะไรนะเขาเรียก ตักขุนหรือเปล่า มันมี
สวยมากเลยค่ะแถวนี้มีธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์
แวะร้านขนมจีนตรงนี้ไม่รู้เปิดไหม
พอดี
นี่ ขนมจีนเส้นสดนะครับเราจะแวะ
รถเพิ่งล้าง
เดี๋ยวสั่ง นี่นะฮะพวกเราแวะกินขนมจีนนะครับพี่ตายไม่แวะนะครับเลยนะ ชัวร์เนาะ ไม่มี
แล้วก็ บินไปเรื่อยๆเดินโนติตัว
เขตจังหวัดอ๋อนี่ไงเราถึงเขตจังหวัดพังงาแล้ว แต่ว่าขากลับเรากลับมาก็ต้องลงต้องขึ้นเขาอยู่เงี้ย
แล้วเราจะกลับทางนี้เหรอ
มันขึ้นต่อเนื่องตลอดเลยนะ นั่นน่ะช้าง
ได้เห็นแล้ว
นั่นเห็นช้างไหมอ่ะ นี่ก็ปวดฉี่อันนี้
ปวดฉี่แต่อยากดู
คนหนึ่งปวดฉี่คนหนึ่งจะดูช้างแล้วก็มาจอดตอนลงเขาขับที่เขาศกใช่ไหมมาเจอช้างตรงเนี้ยนี่ตรงเนี้ย ช้าง คนหนึ่งจะฉี่ หัวจากที่เราลุยลงเขามาตั้งนานเวียนหัวมากตอนนี้เรามาถึงที่ตะกัวป่านะโรงพยาบาลตะกัวป่า ต้องไปต่อข้างหน้าโอ้ยไกลอีกประมาณสัก30 โล พวกเรา สมาชิกพวกเราไม่ไหวแล้วเวียนหัว
เป็นหัวเป็นหัวเป็นหัวตายแล้ว
แล้วเราก็มาถึงที่ บางเนียงนะฮะ บางเนียง
ซอยหาดบางเนียง
ฝนตกตลอดทางแล้วก็แดดออกตลอดทางเหมือนกัน
ใช่
แล้วก็ ทีมงานเป็นไง
มึนหัว
มึนหัวนะมึนหัว มาถึงจนได้
นี่เราเกมมากันว่าพวกนี้
ของเราเนอะ อยู่อีกข้างนะ ร้านพาไปดูห้องไหม
อะไร
พาไปดูห้องหน่อยนะ
เดี๋ยวจ้ะ
อ๋อ นั่นระวังระวัง
ไม่ได้นะยังไม่มีชูชีพนะ นี่บอกพี่ไต่ไปดูห้องพี่ไต่
ชอบไหมกัน
อย่าไปหามัน
ร้าน โอ้ชั้นบน พายุมาแล้วลูก
ไอ้นะ
มีอะไรอ่ะ
มีอาจกุชชี่ด้วยนะ
อืม
อาจกุชชี่ อาบน้ำ ชักโครก ที่ฉีดตูดชิชู
อืม
กุนดาโคย
แล้วฝั่งนู้นว่ามีอะไรบ้างหลังนี้
ฝั่งนี้ที่ร้านหน้า
อ๋อข้างหน้าอยู่ฝั่งนี้
ทีวี รีโมทผลกาแฟ ที่กำน้ำร้อนแก้วน้ำ ยา
ยา
โต๊ะ
โต๊ะ
โซฟา
เก้าอี้
เก้าอี้
แล้วก็
เก้าอี้
เก้าอี้ด้วย
ที่เป่าผม
เป่าผม
ทีวี ใช้จุดประกายด้วย มาด้วยเรา
ตามภาษาของเราต้องอย่าไปเล่นนะเดี๋ยวมันคาฝนตกแล้ว แต่แดดร้อนนะ ร้านแต่แดดร้อน
ไอ้ลามันเกาะขา
ไม่จอดแล้ว
ไม่สภาพนี้ไม่ไหวไม่เนี่ยหลายคนเนี่ย เดี๋ยวล้มอย่าวิ่งเดี๋ยวล้ม
ก็นี่ถ่ายอยู่ตลอดเนี่ย
เอาถ่ายอยู่ตลอดอย่าวิ่งเดี๋ยวล้มล้มเดี๋ยวพักเลย อ๋อนี่ห้องอาหาร
คิดถูก <laughs> คิดถูกที่มานี่นี่จะเป็นสระเล็กข้างหน้าที่ติดหาดนะ โซนนี้จะเป็นร้านอาหาร จะเป็นร้าน พี่น้องตัวกลม อันนี้ <laughs> มาสองคน มากันสอง ลมแรงมาก ไม่น่าเล่นเลย ไม่น่าดูด้วย คลื่นแรง ทะเลก็ดำ เพราะว่ามันแรงไง นี่ก็ นี่ธงแดงนะ
ถ่ายรูปแล้วคืออะไรว่าเช่าฝั่งนู้นมานอนเล่นฝั่งนี้
สระเองไม่เล่นมาเล่นสระบ้านเพื่อน
คือเช่าฝั่งนู้นไม่เล่น
พาไปแล้วจ้า
ไม่ไป ไปที่กระต่ายดีกว่าไปไหม ที่เราไปนอน ว่าทั้งวันทั้งคืนเลย
ใช่แปรงหัวดูดสระเขาต้องทำตอนเช้าก่อนที่คนจะลงมาเล่น มันบอกว่ามันจะไปเดินดูทรายก่อนนะ ไหนแล้วไม่รู้ มันก็ครึมๆทุกวันเลยนะวันนี้ก็เหมือนเดิมครึมๆ อากาศแบบนี้ตลอดเวลาเลยช่วงนี้ มืดๆอ่ะ นี่คือบริเวณชายหาดหน้าโรงแรมนะ ก็ลมก็แรงเหมือนเดิมอะ เขาหลักบางเนียงจะอยู่ฝั่งนั้น ขึ้นเขาไป อันนี้ก็ยาวๆข้ามเขานี่ก็ไปก็ท้ายเมืองฝั่งโน้น แต่ก็ไปอีกไกลนะ30 กว่าโล ระวังล้นนะ
มีคนไปเล่นน้ำแล้ว
ใครจะไป
อาหารเช้าเหรอ ข้าวเปล่า
ไอ้นั่นแก้น้อง
เดี๋ยวไปตัด
แล้วดูไปสิ
เป็นหมดอ่ะมันไม่เข้า
เนี่ยแบตน่าจะหมดป่ะเพราะว่าแบงค์แบตหมด ตั้งแต่เช้านะ ลง ฝนนู่นก็ลงไปแล้ว ตั้งแต่เช้า
หลามคนนี้ดูกิน
ไหนเนี่ย
ฉลามคนนี้ดิวจริงๆ
ดิว
ฉลามคนนี้ดู